แลนวาวหลังตลาดครับนี่ คือเป็นวาวสองห้องขนาดร้อยหกสิบครับ หลังตลาด ร้อยหกสิบ
นี่มีแบบใหม่ด้วย
เออ น้องฟิล์มได้มันจะเอามาใหม่ใช่ไหม
เมียวเมียวเมียว
เดี๋ยวจะมัดเขาให้อีกแป๊บนึงแล้วรอพ่อโบวิ่งก่อน
มัดแล้ว
เหรอ เดี๋ยว นิ่งแห้งครับปลาของไอ้ แตงโมกัน นิ่งแห้งอยู่หลังตลาดบรรยากาศยามแลง ตอนนี้ดวงเดิม เมื่อคืนเขาลวงเบิดดวงนี้อยู่ดวงเดียว
ลำนี้ผมเคยปล่อยแล้วครับ
คอยถ่ายเบอร์ครับ
ลำนี้ผมเคยปล่อยแล้วครับผม
เหรอ
ใช่เคยปล่อยแล้ว เนีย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 เฮ้ยขึ้นแบบนี้
ขึ้นอยู่ดอกไอ้โบนี่ว่านี่เรื่องสั่นก็ขึ้นอยู่ ลมมันอยู่ล่างๆอยู่
จะนอนแล้วผมพูดไปว่าไปทับ
ไปแล้ว อืม อยู่อยู่อยู่ เอาดิ เอาดิ ไม่วิ่งเลย เดี๋ยวสิ <laughs> เอา
เมื่อกี้ปล่อยผีได้
ขึ้นแล้วครับ
คุณดูดังดีมากครับ
ขึ้นไง
ไปแล้ว อ๋อ โอเคลูกอ่ะอ้าวโอเค
คือบ่ชัดป่ะ
ยังมีแสงแดด
เออเนาะ เอาเชือกสองมิลมาเลยจะวิ่งว่าวควายแล้วนี่
ใครคอย ปล่อยปล่อยถึงไหนเลย
ฮะ
ปล่อยถึงไหน
รายการต่อไปสิเลียน ต่อไปสิเลียน ว่าวบัฟฟาโล บัฟฟาโลตู้ อ้าว ไปแล้วครับ ขึ้นพื้นที่เรียบร้อยครับฟ่วยตู้ ทรายในจักหน่อยครับตามสไตล์ ฮะ เริ่มจะนิ่งแล้วครับเริ่มจะนิ่งแล้วอารมณ์ก็นิ่งแล้วครับ ไปไปมือต่อเข้าไหลเสือกดีกว่า เอาแล้วเอาแล้วเอาเห็นบ่าวอีกดวงหนึงครับอยู่หลังตลาดตัวนี้ สองเมตรการลาน ของเสียโบเพิ่น หายขึ้นมาสุดอยู่ป่านนี้
ผมไปตะพันกันบ่
จักสิพันดวงได้แล้วบัดนี้เพิ่นบังคับเอาเองเพิ่นดอกสี่ดวงแล้วครับอยู่นี่
ลงนี่
อืม
ลำหนึ่งของไผมันก็ว่าสี่ดวงเพิ่นลำของไผว่าลำนี่วะ
ฮะ
ลำหนึ่ง
ว่าวคุ้ยเดี๋ยวโดนลำกลางของไอ้เพิ่นไอ้แตงโมเด้ลำมันก็บ่มีหางไอ้โบ
ลำกลางของแตงโมเพิ่น
นี่ของเพิ่นนี่นะอยู่เลยเหรอนี่ที่ไหนวะนี่สองเนี่ยนี่นี่สองมีนาสองแม่นบ่เออวันเลขออกเอามาลงเดี๋ยวกำลังสาวว่าวคุ้ยลงตัวนี้ธนูสอดแจ้งเสยวะได้ยินเสียงสนุกปะวันเล่นโทรศัพท์สิได้ยินบ่สิฮอดมือแล้วครับสิฮอดมือแล้วว่าว่ามันสิฮอดมืออยู่บ่เดะ เรียบร้อย อืมนิดเดียว
น้อยเดียว
<laughs> อ่าดวงต่อไป สองห้อง ขนาด เมตรหกสิบ ขึ้นแบบสั้นเว้ย นิ่งแฮงมันแปรไว้เว้ย สิฮอดแล้วสิฮอดแล้ว แบบนิ่มๆเลยตัวนี้ ถึงมือที่เรียบร้อย เช็คสภาพเช็คสภาพ เอ้ามันคือมันคือบ่ดังวะ
หย่อน
เนาะ
ไปข้างมือเลย
เออโรงแรมไอ้เหี้ยไปค้ามือ
เออ